ไปเลย ไปเลย เดินตรงนี้ก็ได้ลูกไม่ต้องเดินตรงนั้นก็ได้ เอาเดินมาเลย ดูทางด้วยลูกดูทาง ไปเอานำแม่ไป ไปเลยครับผม ออกกำลังกาย ตอนนี้น้องกวินนะคะหนึ่งขวบ สิบเอ็ดเดือน กับยี่สิบเจ็ดวันแล้ว กำลังเดินขึ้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 น บันไดวนใช่ไหมลูกไปเลยไปเลยครับ กลัวน้องอีกมาทางนี้ลูกอ่ะไปตรงนี้อ่ะตรงนี้อ่ะไปเลย อ้าวกลัวกันเองอีกเอ้าแมสแม่อยู่ไหนวะเนี่ย เอาอยู่ที่คอ แม่กวินแม่ว่าแม่หาแมสไม่เจอ ไป วินเราแม่ใส่แมสก่อน